โดน spoil ไปหลายครั้งเหลือเกินอย่างตัวนี้เลยอาคุมะชิโนบิพิยานะครับผม
Travel to the past, present, and future in Battle Pass 12. All paths lead to this epic blade dancer, Akuma Shinobi Priya. Choose which rewards you get next with a new path system. Play, level up, and unlock content from ninjas across time. Shinobi no Mono Jiro. Unlock amazing items from the past, present, and future. Sengoku Rappa Petra. Modern Monami Val. Future Nokizaru Koji. Transform yourself and eat all the ramen you want. Show off your style in neon Hanafuda colors. The Deluxe Pass grants extra rewards and tier skips. Travel with ninjas across time in Brawlhalla's Battle Pass Season 12.
โอเคนะครับ คลิปในวันนี้เนาะก็จะเกี่ยวกับ patch ใหม่ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่
นั่นก็คือ patch ในส่วนของ 9.12 นะครับ ก็จะเป็น Battle Pass Season 12 พอดีเลยก็
อือหือ
มากันแล้วนะครับ ในซีซั่นนี้นี่มันจะเป็นเหมือนธีมนินจาเนาะจะข้ามยุคละไม่ใช่มียุคเดียวจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อือหือ
โอเคครับ ก็มาถึงหน้า Battle Pass แล้ว Battle Pass นี้จะเป็น
อือหือ
Battle Pass แรกที่ใช้ระบบใหม่ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่
นะนั่นก็คือในส่วนของระบบ
แยก
path นะครับผมก็จะเป็นระบบที่เราเลือกเส้นทางได้ใช่ไหมคุณเจมส์
อืม ใช่
เพราะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้อง run ไปเลยใช่ไหมตั้งแต่เวลแรกยันเวลสุดท้ายเวล85แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องละมันก็คือถ้าเกิดอยากได้ทุกอย่างก็ต้องเหมือนเดิมแต่ว่าเราเลือกเส้นทางตัวเองได้ระหว่างทางนะก็
อือหือ
มาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนั่นคือ Intro Path นะก็เดี๋ยวเราจะพูดทั้งของฟรีและของเติมมาในเวลาเดียวกันนะครับมาเริ่มจากของฟรีของ Intro Path ก่อนนะในเลเวลที่2ครับนั่นก็คือส่วนของทอมมี่นะครับเป็นอวตารครับนะครับน้องฮารุกินะครับต่อครับในเลเวลที่3ครับนั่นคือส่วนของแฟนเบรกนะครับต่อครับในเลเวลที่ 5นะครับในโฟอันซิลคาต้าครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะส่วนของเติมนี่ก็จะมีดังนี้นะครับในเลเวลที่1นะก็จะเป็นส่วนของชิโนบิโนโมโนจิโร่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อืม อือหือ
ส่วนโพเดียมนี่ก็จะเป็นในส่วนของมิเลเดียมโฮคุระนะครับก็จะเป็นแบบนี้ feel คล้ายๆศาลเจ้าเนาะคล้ายๆแหละน่าจะใช่
อือหือ
นะ
ได้เลย
ต่อไปครับในเลเวลที่1ต่อนะจะเป็นส่วนของ sidekick อย่างคาตะคาตะนะครับจะต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ The One Wu C นะครับผมที่จะเป็นรูปของวาวนะซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามต่อนะครับแล้วในเลเวลที่5นะก็จะเป็นส่วนของจีโคคุเอิงไนนะ
อือหือ
ครับก็จะเป็นในส่วนของ loading frame นะใครที่ชอบแต่ธีมญี่ปุ่นเนี่ยสามารถซื้อได้เลยผมว่าค่อนข้างเข้าอยู่
อืม
ต่อครับก็คือส่วนของ Past Path นะครับ มันจะมีระบบใหม่ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า part ก่อนไม่มีเนาะใช่ไหมคุณเจมส์ผมไม่เคยสังเกตเลย
ไม่
นั่นคือส่วนของกล่อง
ไม่เคยเจอ
นะครับน่าจะเพิ่งเพิ่มมา part นี้นะซึ่งพวกผมก็บอกไม่ได้ว่ามันมีอะไรข้างในแต่ผมเดาว่าสุ่ม skin แหละคล้ายๆกล่องทั่วไปเดานะในเลเวลที่1 นะครับผมต่อครับในเลเวลที่4นะครับของ
คิดว่า
Past Path ก็คือ Nippo Unseal Rocket Land นะครับที่แบบนี้แล้วก็มาที่เลเวล21เลยนะครับผมนั่นคือ2เซนโกคุและปา
มาเป็นล่มเลย
GG นะครับผมอันนี้ฟอนต์ค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็เวล13เวล23เนาะก็คือนิปปอนอันซีนโบนะครับผมโอเคนั่นก็จะเป็นส่วนของฟรีของ Past Path นะครับส่วนถ้าเกิดเป็น
อืม
ของเติมเนี่ยจะมาเริ่มกับอันแรกเลยนะนั่นคือส่วนของเลเวลที่2เนาะนั่นคือในส่วนของกล่องเดียว ต่อไปครับในเลเวลที่4เนาะจะเป็นส่วนของชิโนบิโนโมโน RIP นะครับอันนี้ค่อนข้างสวยเลย
จะ
ฟอนต์ปรับได้อีกนิดนึงแต่รู้สึกว่าเท่ละ
อืม
ต่อครับในเลเวลที่8เนาะได้2อย่างอันแรกคือ Nippo Unseal Hammer ครับแล้วก็จะเป็นส่วนของกล่องนะครับโปอันซิลมันก็เป็น feel เหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันพยายามเอาอะไรสักอย่างมาใส่อย่างคอนเนี่ยจะเป็นแบบหัวโอนิเนาะ
ใช่
ก็เท่ไปอีกแบบนะ
เป็นลม
ก็มาต่อในหน้าที่2นะอย่างเลเวลที่9เนี่ยอันนี้ค่อนข้างเท่เลยนะถ้าขยับนี่โคตรเท่เลยนั่นคือ Moonlight Mission นะครับผมนั่นก็จะเป็นในตัวของอันนี้แหละตัวของเพล่าแหละข้างเท่มาก
เนี่ย อืม
ต่อครับในเลเวลที่10นะนั่นคือของเนซุมินะครับผมหนูปีศาจนะครับไม่รู้อะแต่น่าจะใช่แหละ <laughs> หนูนินจาอะไรอย่างงี้ต่อครับในเลเวลที่14ครับนั่นคือของนิปโปอันซิลบูนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อครับในเลเวล16นี่คุณเจมอยากได้ชัวร์นั่นคือนินจารันนะครับก็นารูโตะ
โอ้โห ใช้ได้เกมจริงไหมกดแล้ววิ่งเร็วอ่ะเหมือนแดนเลย
จริงคือเราหลอกว่าเราจะ dash ความจริงเรากด emote เฉยๆเฟกต่อครับในเลเวล21นะครับนั่นคือส่วนของกล่องอีกแล้วแล้วก็เลเวล22ก็จะเป็นส่วนของนิปโปอันซิลชากรรมนะครับผมอันนี้เป็นชากรรมที่เท่มากอีกอันหนึ่งแล้วเพราะ
อะไร อืม ใช้ได้เลยนะ
แบบมันดาวกระจาย
อยากเห็นตอนแยกเหมือนกันนะ
น่าจะแบ่งกันไม่ได้เลย
มันจะเป็นยังไง
มันนึกไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> ต้องมีก่อน
มันจะแบ่งกันยังไง
นะครับเพราะว่าดูจากในภาพนี่มันติดสนิทไงต่อครับในเลเวล23เนาะก็จะเป็นส่วนของเซนโกคุและปาเพต้านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ skin มันเป็นแค่ระดับธรรมดามันก็แบบไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมคุณเจมส์
ก็มีแค่อาวุธ
จริงครับก็จะเป็นพวกนินโปอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเล่นกับออฟโอเคครับต่อไปคือ Present Part นะครับก็จะเป็นยุคปัจจุบันนะอย่างที่เขาบอกว่านี่มันเป็นแบบนินจาสามแบบข้ามเวลาไงก็แบบมียุคอดีตปัจจุบันอนาคตโอเคครับมาเริ่มจากเลเวลที่4นะนั่นคือในส่วนของโปอันซิลบัสเตอร์ครับต่อครับในเลเวลที่8เนาะนั่นคือในส่วนของ
อืม สามยุค
Modern Monomi Heart นะครับผมก็จะเป็นแบบไฮมินิฮาร์ดครับในเลเวล21เนาะนั่นคือในส่วนของ Future No Kizaru นะครับ Smart แล้วก็เลเวล23เนาะก็จะเป็นส่วนของนินโปอันซิลเกซอนครับไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เหมือนอะไรก็ไม่รู้ที่แน่ๆมันไม่ใช่เกซอน
เขาบอก ไม่ใช่เรื่องแบบใหญ่
นะ มันคานาโบ
อืม
นะครับต่อครับในเลเวลที่2ของเติมแล้วก็จะเป็นส่วนของกล่องนะครับ
เนาะ
ต่อครับในเลเวลที่6เนาะนั่นก็คือขวานนะนั่นคือนิมโปอันซิลแอคนะหน้าโอนิอีกแล้วเป็นโอนิที่ดูเหนื่อยด้วยนะครับผม
อืม ก็ใช่
ต่อครับในเลเวลที่8เนาะก็จะเป็นส่วนของ Evolution of the Way นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ มันคือ3ยกรวมกันใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่น่าจะมีให้เลือกสามอันแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้ นะ <laughs> ครับแต่ว่าก็เท่อยู่นะอันนี้ก็เท่ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ เคโลในเลเวล12นะก็ไม่ใช่เคโลนะไม่ใช่คนละอันกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ราเมงไทม์อันนี้ก็เท่นะเอาจริงอันนี้ค่อนข้างเท่เลยราเมงไทม์ในสภาพเราสู้ๆอยู่กินราเมงโชว์นะครับก็เฟี้ยวอีกแบบ
มันน่ามีท่ากินด้วยนะไม่ใช่แบบเป่าอย่างเดียวหรือมี
ผมว่าไม่ท่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่น่ามีไม่น่ามี
แต่ถ้ามีท่ากินด้วยนี่ก็ฝั่งข้ามอาจจะหิวนะครับผม ต่อครับในเลเวล16นะครับของPresent Part นะครับก็คืออะไรที่ผมอยากได้มากเลยเพราะมันเท่ นี่คือส่วนของ Shadow Clone นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ
โอ้โห
Zero skin นี่แหละ กระโดดขึ้นมาฟันนะครับซึ่งค่อนข้างคำสวยมากนะ
ใช่ใช่
เรียกว่าถ้ามีนี่อาจจะได้ใช้เลยทีเดียว
อืม
แต่ว่าน่าเสียดายที่เราไม่น่ามี โอเคครับต่อไปครับในเลเวล21เนาะนั่นคือในส่วนของกล่องอีกแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายในเลเวล23เนาะนั่นคือในส่วนของ skin Modern Monomi Wow ก็ยัง
อืม
ดูเป็นไซเบอร์เพราะว่าตัวเขาไซเบอร์โอเคครับก็มาถึงอย่างสุดท้ายและของ path ตรงกลางนะคือ Future Path เริ่มจากเลเวลที่1ของปีนะจะเป็นในส่วนของ Nippo Unseal Cannon นะครับผมก็เป็นปืนใหญ่นะครับ Nippo โอเคครับต่อไปครับในเลเวล22เนาะนั่นคือในส่วนของอาคุมะชิโนบิเลดนะครับผมก็เป็นขยับด้วยถือว่าเป็นของดีนะครับประมาณนี้ต่อครับในเลเวล23เนาะก็คืออัน นิปโปอันซิลซอนนะครับผมจะเป็นดาบอันนี้เลยต่อไปครับในส่วนของเติมเนาะในเลเวลที่4ก็จะเป็นส่วนของนิปโปอันซิล spear ครับมันไม่เหมือน spear เท่าไหร่นะเท่าที่ดู
ก็อืม
มันคืออะไรกันเนี่ยต่อครับในเลเวลที่6นะครับก็จะเป็นส่วนของรูจาบูนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคครับก็จะเป็นส่วนของคากาลินะครับเห็นมีร่าง
ลูก
mega ก็ให้เขาซะหน่อย
อ๋อ
นะครับต่อครับในเลเวลที่8เนาะนั่นคือส่วนของกล่องอีกเช่นเคย ก็บอกมาได้แหละว่ากล่องมันได้อะไรแต่ผมเดาไม่ได้เหรียญมันบอสก็ได้ skin แหละเดานะให้มันคุ้มอะให้มันดูคุ้ม
อืม ไม่ก็ ไม่ก็ได้เงิน
แต่ได้เงินจะดูแย่ไปหน่อยนะครับในเลเวล 14ก็เป็นกล่องเหมือนกันแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งไงเพราะกล่องพวกนี้สายฟรีเข้าถึงนะ
สูงไงสูง อืม
ต่อครับในเลเวลที่16เนาะนั่นคือในส่วนของทอมมี่นะอุ้ยน้องกำลังกินอย่างมันเลยเต้นใหญ่เลยเป็น
อืม
companion นะครับเป็นตัวที่ไปบินลอยตามเรานะค่อนข้างน่ารักนะครับต่อครับนั่นคือในส่วนของเคียวในเลเวล21เนาะนั่นคือนิมโปอันซิลไซนะครับต่อครับในเลเวล23อย่าง
เนี่ย อืม
Future No Kizaru นะครับผมโคจินะก็จะแบบนี้เลยว่าซามูไรนินจานีออนอะไรว่าไปนะครับผม
อืม
เอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับประมาณนี้นะสำหรับ path ทั่วไปแล้วก็จะไปถึง path สุดท้ายแล้วหลังจากทำ path ตรงกลางครบ3อันนะคือตามลำดับต้องทำ intro path ก่อนถึงเราจะทำตรงกลางได้ใช่ไหมครับคุณเจม
อ่าต้องอ่า <laughs> ต้อง intro แล้วก็สามมันเลือกเอาก่อน
ใช่ คือเราเลือกได้ว่าเราอยากทำอันไหนก่อนนะเท่าที่ผมเข้าใจแต่ว่าเราต้องทำให้ครบ3อันอยู่ดีเราจะมาถึง path สุดท้ายใช่ครับก็ path สุดท้ายเนี่ยของฟรีจะมีแค่อย่างเดียวเลยใช่ไหมคุณเจมส์ที่แบบเป็นเด่นก็คือฉายาเนาะ
เดี๋ยวดิ อืมไปนกมาก อ๋อใช่
โอ้สีนี่มันค่อนข้างกลืนตามากนินจาคอสอาคอสไทม์นะครับผมนั่นคือนินจาข้ามเวลาหลากหลายช่วงเวลาไปหมดนะครับผมส่วนของเติมนี่เด่นๆก็จะมีดังนี้ในเลเวลที่1นะนั่นคือส่วนของกล่องอีกแล้ว <laughs> เยอะเหลือเกินกล่องถ้ามัน
อืม
drop เหรียญมันบอสจริงเขาก็ขาดทุนนะเนี่ยดูทรงแล้วผมจะ
เยอะจริง
drop ตังค์จริงๆว่ะ <laughs> ต่อครับในเลเวล5นะครับผมก็จะเป็นกล่องอีกแล้วแล้วก็เลเวลที่6ก็จะเป็นส่วนของสี
มีสิทธิ์
Universal นะก็คือ Neo Hana Fuda นะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าปลดล็อกเลเวลนี้คือได้กับทุกตัวนะครับผมทั้งปัจจุบันและอนาคตแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วที่โดน
อืม
spoil ไปหลายครั้งเหลือเกินอย่างตัวนี้เลย อาคุมะชิโนบิพิยานะครับผมก็ skin นี้ก็จะเป็น skin epic ของ พีย่านะครับผมซึ่งก็น่าถือใจนะครับว่าเขามาไม่นานเขามี skin ใน part เป็นของตัวเองแล้ว ขณะที่ตัวอื่นอยู่กันมาเป็นปียังไม่มี
โอ้โห ใช่ อืม
ความอวนนี้อะไรกัน <laughs> ไม่รู้นะครับผมเขาให้เกียรติไงเป็นตัวแรกที่ใช้ชากรรมไงแล้วชากรรมเขาหน้าตาเป็นไงเหมือนอันเมื่อกี้เลยก็จะมีอาวุธ2อันนะก็คือ Demon Art คาเกะชูริเคนนะครับกับ Demon Art คาคุรายามิเคนนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะในเกมจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเตรียมไปดูกันนะครับโอเคนั้นมาดูต่อที่ Deluxe กันดีกว่าโอเคครับก็มาถึงในส่วนของ Deluxe แล้วก็จะมีของใหม่ที่ค่อนข้างเท่นะใครชอบก็อาจจะจัดได้เลยเพราะว่ามันเท่มากนะครับ Deluxe ในรอบนี้เนี่ยจะมี3อย่างให้ได้เนาะอย่างแรกก็คือในส่วนของฉายานะครับนั่นคือในส่วนของ
อืม
Shadow Warrior นะครับผมก็เป็นแบบนักรบเงา นะครับอย่างที่2นี่ก็เฟี้ยวไม่แพ้กันนะอย่างเช่น
อืม
emote อันนี้เลยนะครับเป็นการแปลงร่างเป็นไม้นะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะมันไม่ได้บอกไว้แล้วก็อันสุดท้ายนะก็จะเป็นส่วนของ sidekick นะครับเป็นมังกรซึ่งค่อนข้างเท่มากเลยถือว่าเป็น
ก่อน
sidekick ที่ดูใหญ่
ดูอย่าง เกมมาไม่
อะไรนะครับคุณเจม
แบบดูตัวใหญ่อะเข้าเกมมาเหลือตัวก็ปิดหนึ่ง
ในภาพนี้มันดูใหญ่มากเลยเข้าเกมมาเหลือจิ๋วเดียวเองเหรอ
อืม ก็คงงั้นนะ
ก็ต้องสมกับเป็น sidekick ไงมันจะใหญ่เกินหน้าเกินตาได้ยังไง นี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วถ้าใครที่ชื่นชอบก็สามารถจัดกันได้นะก็ประมาณนั้นสำหรับของนะก็ไปดูในส่วนของ skin กันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับก็มาถึงหน้าเลือกตัวแล้วครับอ๋อในที่สุดเราก็เห็นนะครับว่าแบ่งเป็นยังไงครับก็แบ่งมาครึ่งนึงเลยนั่นแหละนะครับแบบนี้เลย
อืม
นะครับ ก็ตอนเลือกตัวเนี่ยพีย่าก็จะยืนแบบกางแขนสองข้างแล้วก็ถือไว้แบบนี้นะเมื่อเลือกตัวเนี่ยก็จะควงแล้วก็ประกอบกันแล้วก็ทำท่าพร้อมโจมตีนั่นเองจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับก็มาสู่ในเกมแล้วก็จะเป็นส่วนของด่านใหม่ด้วยใช่ไหมคุณเจมส์
อย่า
อย่างด่านนี้เลยก็คือจิโคคุนะครับผมก็จะเป็นธีมแบบอุ่นจ๋าเลยนะครับผมแต่ก็ดูรวมแล้วมันเหมือนมันรวมหลายช่วงเวลาเหมือนกันนะเท่าที่ดูเข้าประมาณนี้ดีนี่ก็จะเป็นหน้าตาของพีย่าในเกมนะของกาชากรรมของเธอท่าบนนะครับก็จะเป็นการ
อืม ก็ใช่อยู่
โยนขึ้นไปเหมือนปกติแต่จะเป็นชากรรมแบบไฟไปเหมือนเดิมเนาะ แล้วเสียงเปลี่ยนด้วย
อืม
เพราะมันเป็นโซ่ไงเพราะปกติมันจะเป็นผ้าเนาะ
อ่า
เอาครับท่าด้านข้าง ก็จะเป็นการอะไรมันคือโซ่เหรอ นะครับ
มันนะ โซ่แหละ
ครับแล้วก็พุ่งมาโยนตีศัตรูนะแต่ว่าท่าล่างก็จะเป็นการฟาดศัตรูนะด้วยโซ่ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนไงเพราะปกติมันเป็นผ้าไงมันดูไม่แบบรุนแรงพอมันเป็นโซ่ปุ๊บก็แรงเท่าเดิมโอเคครับไปดูที่อาวุธต่อไปกันเลยโอเคครับมาสู่ดาบนะก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าตามัน feel เหมือน cutlass อะไรพวกนี้
ใช่ตลาดที่ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยตรงใบนะมันเริ่มจากท่าบนนะครับผม ท่าบนนี่หน้าตามันดูแปลกประหลาดไปเยอะเลยนะเพราะปกติมันเป็นผ้าพอหน้าตาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็ดูไม่เป็นเหมือนปกติสักเท่าไหร่ต่อครับท่าด้านข้าง
เออ
ก็จะเป็นการ เขาเรียกอะไรดี เหมือนรายวิชาอะไรสักอย่างแต่ว่าพุ่งไปฟาดฟันศัตรูนะครับผมก็ feel คล้ายๆอาชุริแต่ครับท่าล่างก็จะเป็นการยิงโซ่ขึ้นมาข้างบนแต่ว่าพอมันเป็นโซ่เอฟเฟกต์เสียงมันเปลี่ยนอะไรพวกนี้มันก็ได้อีกความรู้สึกหนึ่งอ่ะนะ
อืม
โดยรวมแล้ว skin นี้นะเรื่องธีมของมันแล้วเป็นปีศาจนี้ ก็ให้สักประมาณ 8.5 แล้วกัน เพราะมันรู้สึกกักมันนิดนึง
แม่เสียดาย
ให้เพราะเห็นโซ่เนี่ยแหละ
ตอนถือกระคามปกติแบบตอนแยกอ่ะมันไม่มีโซ่ติดมาแต่ก็เข้าใจได้ไม่งั้นมันจะคิดแอนิเมชันโยนยังไง
หยอก ใช่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับอันนี้ ประมาณนี้สำหรับ skin นะก็ถือว่าใช้ได้พอควรนะ ใครชื่นชอบก็จัดกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็หมดไปแล้วสำหรับอัปเดตนะ part นี้ก็ค่อนข้างเป็นเหมือนระบบใหม่ตัว test มากกว่าเนาะสำหรับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็ความสวยก็แอบกักมานิดนึง
ใช่
แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ